Black Eagle reporting. Eagle finest. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
อันนี้เป็น เอฟ เอฟ เอ สี่ทีมอู้เกาหลีใต้สอง อันนี้ลิเบียหนึ่งแล้วก็รัสเซียหนึ่งเนาะ มา มาลองดูจะเป็นจังไหน อันนี้เป็น map อ่า เอฟ เอฟ เอ สี่ทีมนะครับ เป็น map เกาะด้วยเนาะ มาครับสีฟ้าครับคุณ นิวไฟเออร์นะครับเป็นรัสเซียเนาะอ่านี่ map ผม bug แล้วครับ แล้วก็สีชมพูนี่คุณคอดูโอครับเป็นเกาหลีใต้ ตัดมาที่สีแดงครับ สีแดงนี่เป็นคุณคิระยาโมโตะเนาะเป็นลิเบียครับ แล้วก็คนสุดท้ายสีม่วงก็คือคุณ กาเซียนะครับ เป็นเกาหลีใต้เช่นกันเนาะอือหือมันจะจับภาพได้ตรงนี้ครับว่า minimap มัน bug อีกแล้วครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับ หมามาก่อนครับสีแดงครับ ตัดมาที่ฝั่งนี้ยังไง หมาเหมือนกันครับ อ่า map พวกนี้ก็จะมีพวกโรงซ่อมเนาะมีโรงน้ำมันให้ฐานบร่มครับนี่ครับ โรงซ่อมนะแต่ว่า map minimap ผมมัน bug นี่สิปัญหา อือหือ สิงเป็ดมากเลยครับ มาดูที่สีเงินบ้างยังไงเอ่ย สีก็มีหมามาวิ่งครับเอ้าแต่สีม่วงเห็นฐานสีน้ำเงินแล้วเรียบร้อยครับนี่ก็พยายามใช้ engineer ครับจะไปยึดตรงไหนเอ่ย น่าจะมายึดพวกโรงน้ำมันเนาะ ครับอุ้ยมาแล้วครับนี่ครับ สวัสดีครับคุณอาจารย์กรหายไปนานเลย เพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาครับ เอ้าค้างหืม กลับมาแบบ bug ๆครับนะครับ map ก็ยัง bug เลยครับ เอาไงหมาหมาอือหมาเจอบูเจียสองตัวสู้หมาไม่ได้ครับหมาเกือบตายครับ ได้ลงน้ำมันไปแล้วนะ ตัดมาที่สีแดงยังไงเนี่ย สีแดงนี้ก็ใช้ conscript เนาะแล้วอู้มีปิดสะพานด้วยครับ ใช้อะไรปิดเนี่ย อ้าวอ้าวจะเห็นกันแล้วครับอืมไปได้ครับนะครับมายึดลงมันแน่นอนครับ ตัดมาที่ฝั่งนี้สีชมพูล้อมรั้วครับนี่ครับกันบ้านไว้ก่อนครับกันไว้ดีกว่าแก้ครับ ตัดมาที่สีน้ำเงินเอาอะไรไปครับเนี่ย เซลเลดี้มาน่าจะมาตัดสะพานหรือเปล่าครับ โอ้จริงนะครับนี่ครับมาตัดสะพานครับ ปิดช่องทางครับให้บุกบ้านตัวเองได้ง่ายๆครับ มาดูต่อครับ สีม่วง สีม่วง อือหือ มี Battle Lab เรียบร้อยแล้วนะ สองนาทีครับ Battle Lab มาครับ สีอื่นยังไง Battle Lab สีอื่นยังไม่มานะครับ มีแค่สีม่วงครับ โอ้โห แบบนี้ Battle Fortress จะมาไวหรือเปล่าครับ ถ้า Battle Fortress มานี้บันเทิงเลยนะ เนี่ยตัดบ้านไว้ก่อนครับ ตัดสะพานไว้ก่อนครับ คุมโซนพื้นที่ของตัวเองไว้เนาะ ผมว่าสีม่วงเริ่มที่จะมีภาษีดีแล้วครับทุกคน ตัดมาที่สีแดง สีแดงนี่บ้านชิดกันไปหน่อยนะว่าแมตช์นี้ผมเปิด super weapon ด้วยเนาะ หลังบ้านจะแหกเนาะ หลุมแรกผมว่าขายทิ้งสักโลนึงน่าจะกำลังดีเนาะ ตัดมาที่สีชมพูครับ สีชมพูนี้ก็เรื่อยๆครับทุกคน แล้วรถแร่รถคันนี้โอ้โหมาดูดแร่เพชรตัวนี้เลย ตังอู Battle Lab มาแล้วเรียบร้อยเหมือนกันครับ ตัดมาที่สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน Battle Lab ยังไม่มานะ รู้สึกจะช้ากว่าเพื่อนเลยหรือเปล่าครับเนี่ย ว่ารถแร่มีคันเดียวครับ อือหือ ตัดมาที่สีม่วงก็พยายามปั๊มรถแร่ปั๊มตังครับ เอ้าตัดมาที่สีแดงหายไปไสเนี่ย โดนอะไรครับ อือ นี่หยังวะ เอาถัดมาที่หาย เอาแล้วครับ อย่างเนี้ย อืม โดนหน่วยซิลแน่นอนครับ น่าจะหน่วยซิลอ้อมก็ด้านหลังครับ ไม่ อืม กันไม่ได้นะเมื่อกี้ โอ้โห เอาแล้วไงครับ ตัดมาที่สีชมพูก็เริ่มแน่นเหมือนกันแล้วครับเนี่ย สีน้ำเงินไปได้ฐานร่มมาครับนะครับ คุมโซนพื้นที่ด้านบนไว้เนาะ ตัดมาที่สีแดง ซื้อได้แค่ unit ที่เป็นคนเนาะ ว่าพวก barrack รถแล้วก็ เอ็ม ซี วี แตกไปแล้วเรียบร้อยครับ เรดาร์ก็ไม่มีครับ บันเทิงสิ งานนี้ สีม่วงปิดเก็บบ้านไว้เนาะ มีลงปั๊มแร่ด้วยครับ เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เสียงอะไร วันนี้ครับมีไอ้คนนั้นที่มันบอมสะพานครับ อันนี้ของสีน้ำเงินเนาะ มาบอมไหมครับนี่ครับ ปิดทางเขาออกไหมครับ เรียบร้อยครับ สีแดงนี่ครับปั๊มเทสลามา ผมชอบเล่นนั้น เอาปั๊มแต่เทสลาไปยิงครับ ไปช็อตแงะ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 กับมันมันดีนะ นะฮะจะเอาคืนหรือเปล่าครับ มาแล้วครับนี่ครับ เทสลาแล้วก็ conscript มี Rhino มาด้วยครับ ไล่ยิงรถแรกครับ นี่ครับ เอารถแรกแตกไหม รถแรกแตกหนึ่งครับ แบบนี้แตกสองไหมรถแรก แตกสองโอ้โหสามบ้างแล้ว แต่ฝั่งนี้มีทันย่ามานะครับ มาดูครับ ทันย่ายังไง นี่ครับโอ้เก็บ เอ็ม ซี วี วิ่งหนีครับเขาวิ่งเข้าบ้านไม่มีอะไรกันบ้านนะครับขึ้น Battle Lab ไว้ก็จริงครับแต่ไม่ได้ขึ้น Battle Fortress มากันเนาะ จะเอาทันย่าครับ มาเก็บได้ไหมบอมสะพานไปได้เรียบร้อยครับ บ้านตัวเองจะแหกก่อนนะครับนี่ครับอืม Engineer ตายก่อนครับอ๋อเขามี Mirage Tank อยู่แล้วเห็นแล้วครับเห็น Mirage Tank แล้วโอ้โหแบบสีม่วงนี่แย่เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับไม่มีอะไรกันบ้านนะครับโอ้โหบันเทิงดีครับแบบนี้ครับ ตีเขาได้ครับเจอเขาสวนคืนเขาเอายังไงครับเนี่ย เรียบร้อยครับนี่ครับเขาสวนคืนที่บ้านหายหมดครับโอ้โหลงแร่ตามต่อเนี่ย ทันยากก็เข้ายากครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย เตียครับอืม เอ็ม ซี วี ยังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวฝั่งสีแดงก็ไล่ช็อตไปเรื่อยครับ ช็อตไปแล้วครับนี่ครับต้องขายทิ้งครับ ยิงรถแร่ทิ้ง แตกไม่แตกได้เรียบร้อยครับนี่ครับขายทิ้งหมดแล้วครับ เหลืออะไรครับนี่ครับ ไม่เหลืออะไรครับตัดมาที่สีชมพูสีชมพูยิ้มนะครับสีน้ำเงินก็เช่นกันอู้น้ำเงินสแปมฮอมาครับทุกคน เอามาแล้วครับสแปมฮอไปสีน้ำเงินจะยิ้มกว่าเพื่อนหรือเปล่าครับฝั่งสีชมพูมี Battle Fortress หนึ่งคันนะครับก็ยังพอได้อยู่เนาะ ตัดมาที่สีแดงครับก็ไล่ล่าครับไล่ล่าสีม่วงครับสีม่วงไม่รู้ทำยังไงครับทีครับ ครับโอ้โห แตกไหมอ๋อยังเหลืออยู่นะอู้แต่คนตายเรียบร้อยครับสีม่วงไปแล้วครับ พยายามตัดเขาแต่ตัดไม่แตกครับดูครับนี่ครับเจอเขาสวนคืนเรียบร้อยหายวับเลยครับ ยังกันครับเนี่ย ตัดไปที่สีน้ำเงินนี่ก็สแปมรัวๆครับมี Iron Curtain นะครับพร้อมใช้งานด้วยเนาะ Battle Fortress หนึ่งสองสามสามคันนะครับต้องมาดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า โอ้ดูดูดูสแปมรัวๆครับ Engineer ก็มาครับ Engineer มา มาซ่อมครับซ่อมสะพานบุกได้นะครับเนี่ยครับ กลับมานะครับนี่ครับแก๊งเทสลาครับต้องเอามาซ่อมสะพานตัวนี้เพื่อกลับก่อนนะครับนี่ครับ มาโดนปิดทางไหมครับนี่ครับเจอทันย่ามาระเบิดไปครับ เอ้า อะไรก็เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้สีที่แตกไปก่อนเพื่อนออกจากเกมเนาะ เอายังไงตอนนี้จะไปรับคนหรือเปล่าครับต้องเอา Engineer มาซ่อมหนึ่งนายนะครับเอามาซ่อมตัวนี้เนาะ เนี่ยไปซ่อมนะครับ ฝั่งนี้ในบ้านก็ยังมีคนอยู่เนาะ ภาษีผมให้ไปทาง สีน้ำเงินนะตอนนี้ รู้สึกยู unit นี้จะเยอะกว่าเพื่อนนะครับนะครับ แปดสิบเก้าตัวโอ้แต่สีแดงสีแดงเก้าสิบเก้าตัวแต่เป็นคนซะส่วนใหญ่เนาะ ก็มีคนสอยไปด้วยสีแดงครับเพราะว่าสีแดงถ้า อยากอ่าเอาชนะสีน้ำเงินได้ต้องมี คนสอยนะคนสอยน่าจะซื้อได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย มีซ่อมนะครับ โอ้เขามี Battle Fortress นี่ครับ Battle Fortress มาแล้วครับ มารอดักเลยครับมาให้เข้าบ้านครับ เอาแล้วครับ สงครามมาแล้วครับ มาดูครับใครจะอยู่ใครจะไป ฝั่งนี้กองทัพ unit นะครับกองทัพคนครับนี่ครับมาแล้วครับ เอาซ่อมให้ซ่อมให้วิ่งเข้าใส่ครับยังไงอุ้ยไลโน่สามบั้งไม่สู้ครับระยะห่างมันห่างเกินไปครับ เจอเข้าต้อนเขามีหน่วยซิลด้านในครับมันเข้าถึงตัวยากอยู่แล้วครับดูครับเนี่ยยิงไปเรื่อยครับ อืมเรียบร้อยครับสีแดงเอาไม่อยู่ครับ สีชมพูนี่เป็นฟอเรสนี่มันเถื่อนจริงครับ แบบนี้รอโคโนสเปียร์ไปก็ยังได้เลยครับนี่ครับไล่ต้อนนะครับดูครับสามบั้งโอ้โหยังเถื่อน สวัสดีทั้งสิบเก้าท่านด้วยนะครับใครก็มาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นใจผมด้วยนะครับ กับไล่ยิงแรกเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างไหม ฝั่งนี้จะเทหมดหน้าตักหรือเปล่าครับเนี่ยครับดูครับเข้ามาก็เจอหน่วยซิลในรถนี่ครับไล่ยิงครับ ทำไงได้ครับดูครับ นี่ครับสะพานแตกไปแล้วครับอ้าวแต่แต่นี่ครับเจอสีน้ำเงินครับมาตุ๋ยครับอือโอ้โหเจอสีน้ำเงินมาตุ๋ยทีเดียวครับต้องถอยครับ อ้าวสีน้ำเงินอือไปแถลบเข้าไปแล้วครับ ก็มีคนล่มมานะครับ เงินมาไล่ได้ครับแต่สวนคืนหรือเปล่าครับ โคโนสเปียตัวเองไปแล้วเรียบร้อยน้อง nuclear missile เขาอีกสามนาทีครึ่งใช้งานได้นะครับ เอาแล้วครับบัดทีนี้ครับเสียจังไหนครับ นี่ครับเขาเคลือบ Iron Curtain วิ่งเข้าใส่นะครับต้องถอยครับนี่ครับ เขาจะหา เอ็ม ซี วี ครับเอาเอาเอา Battle Fortress แตกหนึ่งครับ เอาแต่แบบนี้ได้นะน่าจะได้ครับ ดูครับ Battle Fortress เคลียร์ได้ครับนี่ครับ ยังเหลือหนึ่งครับโอ้อยู่โซนได้ครับ แต่ฝั่งนี้ฮอยังเหลืออื้อซื่อเลยครับนี่ครับ นี่จังไหนครับทีเนี้ย อือหือ เรียบร้อยเลยเด้ จี จี เลยครับนะครับบอกไหวครับ เอ็ม ซี ก็ไปนะครับ nuclear missile ก็มาครับ อีกห้าสิบวินาทีจะใช้งานได้นะครับ ไลโน่ก็มาครับ Battle Fortress ยังไงโซนอยู่ไหม นี่ครับคันเดียวมันโซนไม่อยู่เนาะ เดี๋ยวฝั่งนี้ไล่ถลุงบ้านนะครับนะครับ สามบ้างก็จริงครับแต่จะเอาอยู่ครับเขาไล่ถลุงบ้านหมดก็คือแพ้เลยเนี่ย นิวเคลียร์ missile ก็มาครับ เอาไปลงใส่ เฮ้ย nuclear missile ลงใส่ ลงบ้านสีแดงเหรออ๋อลงบ้านสีแดงครับอือหือ เนี่ยพยายามมาไล่ยิง Battle Fortress ให้แตกครับแตกแล้วเรียบร้อยครับได้สามบ้างเลยถอยนะครับ เอาคุณคีร่าบอกว่า จี จี ข่าว จี จี นะครับ
Player defeated.
นี่ครับไล่ใส่สีชมพูก็น่าจะกล่าว จี จี ครับไม่ไหวครับนี่ครับ ครับไล่ยิงไปครับ ขายทิ้งนะครับ ขายทิ้งยอมแพ้หรือเปล่าครับแบบนี้ครับ งูยังเหลือนะ จุดสุดท้ายครับ มาดูกันต่อครับ เอาไลโน่ไลโน่แต่เขายังมีฮอฮอมีไหมเนี่ยฮอก็มีครับ นี่ครับก็เป็นเรื่องประเทศวิ่งเข้าใส่แล้วครับ นี่ครับเก็บไปหมดครับไม่สนใจวิ่งเข้าบ้านนะครับ ไปลงไฟฟ้าครับ
Player
เรียบร้อยครับแมตช์นี้กลายเป็นคุณ นิวไฟเยอร์นะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ชนะไปสิบสามนาทีเนาะเล่นแบบแมปบักบักครับทุกคน